ไว้นะคะ ใส่ กะปิเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ แกง แกงแบบ แม่มีจะแกงแบบทางเหนือนะคะ อืม หอม เดี๋ยวเราจะใส่ปลานะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะ รอให้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาปลาใส่นะคะ อืม ใส่ปลาเรียบร้อย ปลาเยอะอะ แล้วก็ปลาญี่ปุ่นนะคะ อืม รอน้ำเดือดก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาบวบที่เตรียมไว้ บวบเยอะมากเลย ใส่ โอ้ย เยอะอะ ใส่หมดเลย เดี๋ยวน้ำบวบออกมานะคะ เนี่ย เนี่ย ปลาเราจะเละไหมเนี่ย มองไม่เห็นน้ำเลย ปิดฝา บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจบ่มีไผจะมาปัดมันไปได้เลย ขอให้ตัวใส่เห็ดเยอะเลยเห็นไหม เห็ดเราไปเก็บมาเอง อันนี้เฉพาะเห็ดปลวกนะคะ เห็ดปลวกนี่อร่อยมาก กรุบกรอบหวาน อืม อันนี้คือแมงลักเหนือนะคะ อืม อันนี้บ้านแม่หมีมันออกเองนะคะ เมล็ดร่วงปีที่แล้ว ปีนี้ก็ออกอีกนะคะ หอม หอมคนละแบบกับแมงลักอีสานนะคะ แมงลักเหนืออีสานนะคะ แต่ว่ากลิ่นไม่เหมือนนะคะ กลิ่นแมงลักเหนือกำก้อ ใส่กำก้อ กำก้อก็จะหอม หอม หอม หอมนุ่มนวลอะ หอมแบบทางเหนือ อืม หอมแบบสาวเหนือ <laughs> นี่นะคะ นี่นะเจ้า อันนี้อะอย่างกำก้อเจ้า กำก้อเมือง กำก้อเมืองไว้ใส่แกงเมืองเมือง เดี๋ยวเราจะใส่แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีไม่ โอเคนะคะ เห็ดเราสุกแล้วนะคะ เราจะใส่ใบแมงลักเหนือนี่นะคะ นี่หอมๆ กำก่อ ใส่กำก่อก่อนนะเจ้า ใส่กำก่อก่อนนะคะ อ้าว นี่โยนเข้าไป หอมกลุ่น ละมุน แมงลักเหนือแม่หมีจะพยายามปลูก อ่า จะไอ้นี่ไว้ทุกปีนะคะ เมล็ดเขาเก็บเมล็ดไว้ทุกปีนะคะ ได้กินทุกปี อืม อืม ใส่แมงลักเหนือเรียบร้อย กำก้อใส่แล้วนะเจ้า ใส่แล้วนะ อืม อุ้ย ใส่แมงลักแล้วแบบเลิศสะแบนแตน หอม หอมแมงลัก กับเห็ดแล้วก็บวบ อืม เราไม่กล้าคนเยอะนะคะ เดี๋ยวแกงเราจะเละนะคะ อืม อุ้ย อลังการมากเลยอะ เห็ด แกงเห็ดเต็มหม้อ บวบอีก อืม ใส่ปลานะคะ ใส่ปลา อือหือ รสหวานกินง่าวนะคะเนี่ย <laughs> รสหวานกินง่าว อือหือ เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟนะคะเนี่ย นะคะ วันนี้แม่หมีมาเก็บ เก็บบวบนะคะ ยอดบวบอ่อน แบบนี้นะคะ มันหนาวแล้ว เดี๋ยวบวบจะสงสารมากเลยนะคะ เนี่ย บวบน้อยๆแบบเนี้ย เยอะ ดอกมันเยอะเลยเนาะ เนี่ย บวบน้อยๆ จ้ะ โอเค มันจะโดนแม่คะนิงนะคะ แม่คะนิง ถ้าโดนแม่คะนิงแล้วมันจะ ตายหมด มันจะเน่าหมดนะคะ เนี่ยเสียดายผัก เราต้องเก็บเอาไปแกงอ่อมนะคะ อืม เก็บยอดบวบไปแกงอ่อม นี่แม่หมี โละเอาดอกมันแบบนี้เอาไปแกงอ่อม หวานหวานหวานดีนะคะ ดอก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืม นี่นะคะ โอ้ย เสียดายบวบ เสียดายบวบน้อย เอาไปแกงสักหม้อ เอาไปแกง เอาไปแกงนะคะนี่ บวบน้อย เสียดายอ่ะ ดูนะคะ บวบยังติดดีอยู่เลยนู่นอ่ะ อืม เสียดายมากเลย มันหนาวแล้ว ไม่เก็บ มันก็จะเน่า มันโดนแม่คะนิงตายนะคะ ดอกมันหวานดีนะคะ ยอด เอายอดเอาดอกไปแกง อืม เดี๋ยวไปแกงใส่เห็ด อือหือ ดูนี่เนี่ยนะคะ เนี่ยบวบ อือหือ บวบน้อยอ่ะ ติดเยอะเลย เนี่ยเดี๋ยวโดนแม่คะนิงตายหมด นี่นะคะ โอ้โห ดู โอ้ย เสียดาย บวบน้อยอ่ะ สงสารเนาะ อืม นี่นะคะ เนี่ย ต้องเก็บอ่ะ ไม่เก็บเดี๋ยวโดน ไอ้นั่น แม่คะนิงกัดตาย เอาไปแกง เอาไปแกง นี่นะคะ สวยนะลูกนี้ เอาไปแกง เนี่ยดูสิ ลูกเล็กๆอ่ะ เสียดายนะคะ ดูดูดอกเขาสะพรั่งเลย ดอกยังเต็มอยู่เลยเสียดายมากเลย ผัก งาม แต่ว่าหนาว หนาวมาแล้ว นะคะ เก็บ เก็บยอดดอก เขาบอกว่าแกงอร่อย เดี๋ยวจะไปลองแกงดูนะคะ เขาบอกว่ามันหวานดี เดี๋ยวเราจะไป ไม่เคย แม่หมีไม่เคยแกงนะอุ้ย เสียงรถไฟ แม่หมีไม่เคยแกงดอกบวบนะ เดี๋ยวปีนี้จะลองดู ลองดูซิว่ามันอร่อยจริงไหม มีใครเคยกินมั้งคะ ดอกแกงบวบ เอ้ย ดอกบวบเนี่ย ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เอาลูกหมีมาปล่อยสวน อืม ฮะ เห็นเนาะ <laughs> เออ จ้า โอ้ยไม่ต้องเลือกหรอก เทไปเลย อือฮึ อุ้ยดูนะคะ ดูแน่ๆบวบอ่ะ โอ้ย น่าสงสาร โอ้ย โดนตะข่ายรัดนะคะ ไอไอไอลูกน้อยๆ ลองเอาไว้สักสักสิบวันดูสิ เผื่อมันจะโตทัน เดี๋ยวเดือนสิบเอ็ดเข้ามาแล้วแม่คะนิงมาแล้วตายหมดนะคะ ไม่อยู่ เออเก็บเก็บ เก็บยอดบัวไปแกง เสียดาย เสียดายแต่ก็นี่เนาะ เก็บนะคะ โอ้ นี่เจอลูกใหญ่ ลูกนึง อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ นี่บวบบวบ เอาไปแกง เอาไปแกง ไปแล้ว ดูลูกหมี ในสวนเรานะคะ มีเถียงนาน้อยด้วยนะ สวนเรา <laughs> อืม ไม่เอาค่ะ ที่บ้านมีเยอะสะระแหน่ อืม ลูกนี่ นะคะ เจอลูกใหญ่
언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.
นะคะ เห็ดปลวกเกาลัดอีกแล้ว อืม อันนี้ขา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขาหัก ขาหัก ไม่ให้หัก ไม่ให้หัก โอ้ยตัว นี่ ขา อืม อืม มากขึ้นทุกวัน ฮะ มากขึ้นทุก ฮะ ยัง ไอชิเมจิกะ อืม ไอชิเมจิ เห็ด เห็ดความรัก <laughs> เห็ดแห่งรัก ไอชิเมจิ โอ้ย โอ้ ได้ขามาครึ่งเดียว ขาขึ้นมาขา นี่ โอ้
อันนี้มันอันนี้มัน
คอหักเหรออืมเห็นละ คอหักเห็นละ <laughs> เหตุคอหักตลอด